สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเจ้าก็จะมาสอนศิลปะ เทคนิคการวาดรูปง่ายๆให้เด็กๆไปฝึกวาดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครูเจ้าสอนให้วาดรูปจากเลขอะไรเอ่ย เลขสอง แล้วก็จะกลายเป็นอะไรคะสัปดาห์ที่แล้วกลายเป็นนก เดี๋ยววันนี้ครูเจ้าจะสอนเลขสามนะคะเดี๋ยวดูนะคะว่าเลขสามเนี่ย มันจะเป็นกลายร่างเป็นตัวอะไรนะคะ อ่าเรามาดูกันเลยอ้าวมา เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะให้เด็กๆเขียนเลขสามอยากอยาก เลขสามอยาก อยาก นะคะเขียนเป็นไหมคะ แล้วก็ ต่อจากตรงนี้มา โอ้ กลมๆแล้วตรงนี้จะมีเลขสาม อยากอยากอีก แล้วก็จุดไว้หน่อยหนึ่ง เอ๊ะมันเริ่มจะเป็นอะไรแล้วนะมีลูกกระตาด้วย นะคะ แล้วก็มีขาฟึบ แล้วก็มาโค้งตรงนี้ นะคะโค้งตรงนี้ แล้วก็มูตัวอะไรคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรลูก ลิงนั่นเองเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งให้ดูอีกตัวหนึ่งให้ดูชัดๆอีกตัวหนึ่งนะ ให้เขียนเลข สาม อยากอยาก แล้วก็เขียนหน้า ให้มันเป็นวงกลม แล้วตรงนี้จะเขียนเลขสามอยากอยากนิดนึง แล้วก็มีลูกกระตา มีปาก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ทำขาลงมาฟึบ อันนี้ฟึบ เติมหางงองอ เป็นอะไรแล้วคะ เป็นลิงเจี๊ยกเจี๊ยกยากไหมลูก ไม่ยากเลยถ้าเด็กๆเขียนเลขสามได้เติมต่อวงกลมทำเลขสามอยากอยากตรงนี้ทำขาลากลงมาฟึบ แล้วตรงนี้โค้งนิดนึงแล้วก็หาง เป็นลิงละเด็กๆก็อยากวาดถ้าให้ลิงมันอยู่ที่ไหนอ่ะแต่ถ้าเด็กๆอยากวาดให้ว่าลิงอยู่บนต้นไม้ เด็กๆก็จะเขียนเหมือนเลขหนึ่งอ่ะฟึบ มีเลขหนึ่งสองตัว นะคะ แล้วก็มีใบ แสดงว่าลิงอยู่ใต้ต้นไม้แล้ว แล้วเด็กๆก็ไประบายสีนะคะ เป็นสีอะไรแล้วแต่ตามใจชอบเลย เจ้าลิงสองตัวนี้กำลังมองต้นไม้อยู่ ว่าฉันจะขึ้นต้นไม้แล้วนะ ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ใครวาดเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมให้ครูเจ้าดูนะคะ ค่ะ เราวาดกันเสร็จแล้วนะคะ จากเลขสาม กลายเป็น ลิงนะคะ กลายเป็นลิง ซึ่งก็ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้ ครูเจ้าคิดว่าเด็กๆจะต้องทำได้แน่นอน แล้วถ้าใครทำเสร็จแล้วครูเจ้าขอดูหน่อยนะคะว่า ลิงของใครจะซนที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจ้าขอลาก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย